สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูต้มจืดหน่อไม้ใส่โครงไก่ครับ วันนี้ก็จะเพิ่มปลาหมึกแห้งลงไปด้วยนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นหน่อไม้ต้มนะครับ ก็ต้มแล้วก็นำมาหั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับปลาหมึกครับปลาหมึกแห้งเราจะนำมาแช่น้ำเอาไว้ก่อนครับ ตามด้วยขึ้นช่ายต้นหอมแล้วก็ผักชีนะครับ ผัก 3 อย่างนี้เราก็จะนำไปโรยตอนที่เราต้มจืดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยโครงไก่ โครงไก่ของผมจะใช้วันนี้อยู่ที่1ตัวนะครับ ตามด้วย3เกลอก็จะมีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยครับ ก็ตำให้ละเอียดเลยครับ ไปเริ่มลงมือทำกันได้เลยครับ อันดับแรกผมก็จะไปตั้งหม้อนะครับ ใส่น้ำลงไปเมื่อน้ำของเราเริ่มร้อนแล้วก็นำไก่ลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะทิ้งไว้จนมีฟองขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็จะตักฟองออกกันก่อนครับ ผมจะตักฟองอยู่ที่ 3 รอบเลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูไปทีละขั้นตอนเลยนะครับทำไมเราต้องคอยตักฟองออกที่มันขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าจะทำให้น้ำซุปต้มจืดของเรานะครับ มีความใสน่ารับประทานนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ตักออก มันก็จะทำให้น้ำซุปของเราขุ่นไม่น่ารับประทานนะครับ นี่นะครับ เราทิ้งไปเรื่อยๆนะครับ พอเราตักออก1รอบแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้อีกนะครับ ผมก็จะตักจนกว่าฟองมันจะหมดนะครับ ก็ใช้อยู่ที่3รอบนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็จะยังไม่ใส่สามเกลอนะครับ เราจะยังไม่ปรุงรสชาตินะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่สามเกลอลงไปแล้วเราตักฟองอยู่นะครับ มันก็อาจจะตักสามเกลอของเราออกไปด้วยนะครับ ผมก็มีความเสียดายนะครับ อันนี้เราก็จะตักฟองออกให้จบไปในทีเดียว แล้วก็ค่อยใส่สามเกลอนะครับ มันก็จะได้มีความเป็นขั้นตอนของมันไปนะครับ นี่นะครับ รอบสุดท้ายแล้ว ฟองของเราก็จวนจะหมดแล้วครับ พอเราตักฟองออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลยครับ เครื่องที่เราจะใส่ลงไปก็จะเป็นสามเกลอครับนี่ครับ ตามด้วยหน่อไม้ครับที่เราหั่นเตรียมไว้ครับ ตามด้วยปลาหมึกแห้งนะครับ ปลาหมึกแห้งเราจะไม่ใส่ไปทางน้ำนะครับ ที่เราแช่น้ำไว้นะครับ ก็เททิ้งไปเลย แล้วก็ใส่แต่ตัวปลาหมึกนะครับ จากนั้นเราก็จะรอให้น้ำเดือดกลับขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ปรุงรสชาติกันครับ อย่างแรกที่ผมใส่ลงไปก็จะเป็นผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายสักเล็กน้อยครับ แล้วเราก็ตบด้วยเกลืออีกสักครึ่งช้อนชาครับ เพื่อความกลมกล่อมนะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะนำฝาหม้อของเรามาปิดไว้ครับ เมื่อเรานำฝาหม้อลงมาปิดไว้แล้วเราก็ผ่อนลงให้มันเป็นระดับไฟอ่อนนะครับ เราจะต้มใช้เวลาอยู่ที่ 30-40 นาทีนะครับ เพื่อความอร่อยนะครับ เพื่อนๆให้รสชาติมันกลมกล่อมเข้าที่ครับ ก็ครบเวลาได้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดฝาหม้อกันครับ นี่นะครับ ไก่ของเราก็นุ่มได้ที่พอดีแล้วก็รสชาติกลมกล่อมเลยครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะนำผักที่เราเตรียมไว้นะครับโรยลงไปได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เพื่อนๆก็สามารถปิดแก๊สได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูต้มจืดหน่อไม้โครงไก่ใส่ปลาหมึกแห้งลงไปด้วยนะครับ บอกเลยว่ารสชาติกลมกล่อมหอมน้ำซุปมากๆนะครับ เพื่อนๆลองนำสูตรนี้ไปทำดูได้นะครับ บอกเลยว่าอร่อยติดใจแน่นอนครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ